ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของรหัสฟรีๆนะครับอยากได้ในส่วนของดาบโอเด้งนะครับเนาะที่แบบว่าขอมาและอยากได้ในส่วนของผลปีศาจฟรีๆนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของผลปีศาจฟรีๆรหัสฟรีๆนะครับเนาะและจะมีทางด้านของดาบโอเด้งฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นดาบคู่โอเด้งนะครับที่แบบว่าจะมาแจกให้ FC ทุกคนนะครับเนาะและมีโค้ดฟรีๆด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนโค้ดฟรีๆนะครับก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบแล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่จะมาแจกรหัสฟรีๆนะครับเนาะด้วยการสุ่มรหัสแจกฟรีนะครับก็คือพี่จะมาสุ่มในส่วนของเว็บนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเว็บตัวนี้เลยนะครับก็เป็นทางด้านของ เว็บ DC นะครับเนาะก็เป็น DC Shop นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็เป็นทางด้านของเว็บพี่ซีดเองนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นเว็บที่น่าเชื่อถือได้นะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็บริการขายไก่ตันแล้วก็บริการขายรหัสเยอะแยะมากมายมีกด game pass แล้วก็มีฟาร์มของใน map ต่างๆนะครับเนาะและมีกด map ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับและขายรหัสราคาถูกที่สุดแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าอยากได้นะครับก็แนะนำเลยละกันนะครับเว็บนี้เลยนะครับน่าเชื่อถือได้แน่นอนนะครับถ้าคนไหนอยากเล่นตามพี่นะครับก็แนะนำเลยนะครับเนาะก็คือเว็บจะอยู่ใต้คลิปพี่และใต้คอมเมนต์นะครับสามารถจิ้มเข้ามาเล่นได้เลยนะครับพี่มีโค้ดในส่วนของโค้ดเครดิตให้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะถ้าเข้ามาเล่นเว็บนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเข้ามาแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ามีบริการเยอะแยะมากมายนะครับและอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจเขาด้วยละกันนะครับเพราะว่าเพจของเขานะครับเนาะก็มีผู้ติดตามตอนนี้ 6,600 กว่าคนนะครับและที่สำคัญนะครับก็แจกโค้ดทุกๆวันเลยนะครับเนาะก็เป็นโค้ดเครดิตนะครับเราสามารถนะครับเนาะไปเอาโค้ดเครดิตมาสุ่มได้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดเครดิตฟรีๆเพื่อมาสุ่มรหัสฟรีๆนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้มาสุ่มรหัสฟรีๆนะครับเนาะก็ต้องเป็นเว็บตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าโคตรสุดนะครับเนาะและในนี้นะครับเนาะก็มีบริการเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะอย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีขายรหัส All Star ด้วยนะครับเนาะ map Blox Fruits ด้วยนะครับเนาะและ วันนี้พี่มีทางด้านของโค้ดมาแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับถ้าคนไหนเข้ามาเล่นแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับเนาะเอาไปใส่ด้วยละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นโค้ดตัวนี้นะครับเนาะอย่าลืมเอาไปใส่เลยนะครับเพราะว่าโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็คือเป็นโค้ดเครดิตนะครับสามารถใส่ได้ทุกคนสามารถใส่ได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะก็รีบไปใส่หน่อยละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดตัวนี้นะครับหลายๆคนก็คืออยากได้มากๆเลยนะครับเนาะถ้าอยากได้นะครับเนาะก็สามารถไปใส่ได้นะครับเนาะเพราะว่าพี่ไม่ได้ห่วงอยู่แล้วนะครับเนาะก็คือพี่แจกให้ฟรีๆอยู่แล้วนะครับเนาะก็กดใส่ไปได้เลยกดใช้ไปได้เลยนะครับเนาะเว็บจะอยู่ใต้คลิปพี่จิ้มเข้ามาเล่นได้เลยนะครับทุกคนก็จัดไปเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับก็ได้โค้ดมาแล้วนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดเครดิต10เครดิตนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้พี่จะมาสุ่มแจกนะครับเนาะก็เป็นกำลังตีนะครับเนาะก็เป็นตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่เอาให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะเอาตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของไกตันดาบคู่นะครับเนาะก็89 บาทนะครับเนาะซื้อแล้วได้เลยนะครับการันตีได้เลยนะครับเนาะก็การันตีดาบคู่เด้งนะครับเนาะแล้วก็การันตีหมัดก๊อตนะครับเนาะการันตีนะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับก็คือความคุ้มนะครับก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะซื้อสินค้านะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะก็มีคำเตือนเหมือนกันนะครับก็ต้องอ่านทุกครั้งนะครับเนาะถ้ามีคำเตือนประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นคำเตือนก่อนที่เราจะยืนยันซื้อนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นคำเตือนนะครับที่ทุกคนต้องอ่านนะครับเนาะถ้าคุณไหนนะครับที่แบบว่าซื้อรหัสไปแล้วนะครับเนาะและถ้ามีปัญหาตามหลังมานะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเกิน24ชั่วโมงก็คือจะไม่แก้ไขให้นะครับเนาะก็ต้องมีการถ่ายวิดีโอด้วยนะครับเพราะก็จะประมาณเลยนะครับก็เรียบร้อยนะครับพี่ซื้อมาแล้วตอนนี้นะครับก็ถือว่ารหัสตัวนี้พี่จะแจกนะครับเนาะก็ใครที่มาคอมเมนต์คลิปนี้นะครับพี่จะแจกแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้จะแจกแน่นอนนะครับเนาะเดี๋ยวมารีวิวกันเลยดีกว่านะครับก็คือพี่เข้ามาแล้วตอนนี้นะครับเนาะหนึ่งเลยนะครับเราจะได้ในส่วนของผลปีศาจนะครับเนาะก็เป็นผลลาวานะครับเนาะก็ได้ครบทุก skill เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเลเวลอยู่ที่ 2,450 นะครับเนาะและเงินม่วงอยู่ที่ 129,000 นะครับทุกคนเรียกได้ว่าเงินม่วงเป็นแสนเลยนะครับเนาะและเงินเขียวอยู่ที่60กว่าล้านนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและจะมีทางด้านของดาบคู่เด้งนะครับเนาะที่แบบว่ากำลังตีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและได้ครบทุก skill ด้วยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านผลปีศาจในตัวนะครับเนาะเยอะแยะมากมายนะครับและได้หมัดก๊อตด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับเนาะเดี๋ยวเอาเป็นว่ารหัสนี้พี่จะแจกแล้วกันนะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกใต้คอมเมนต์นี้แล้วกันนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะก็ จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าคนไหนอยากได้รหัสคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกในคลิปหน้านะครับเนาะแต่จะสุ่มคอมเมนต์คลิปนี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับก็เป็นทางด้านวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย